สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Smartbiz นะคะ ก่อนอื่นตัวโปรแกรม Smartbiz เนี่ยเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ฟรีที่เว็บไซต์ของบริษัท Crystal Soft จำกัดนะคะ เข้าไป ใช้ Google ค้นหาชื่อบริษัทก็ได้นะคะ แล้วเราก็เลือกบริษัท Crystal Soft ไปที่เมนูดาวน์โหลดค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นชื่อว่า Smartbiz บัญชีเงินเดือนผลิตนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ บริษัทจะให้ดาวน์โหลดโปรแกรม Smartbiz ซึ่งมีอยู่ สอง เวอร์ชันนะคะ ก็คือเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสาม กับเวอร์ชัน สิบจุดหก นะคะ เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสาม นี้จะเป็นการทำงานบนคลาวด์นะคะ ส่วนเวอร์ชัน สิบจุดหก นี้ เราสามารถดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ทำงานในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ วิธีการก็คือกดดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรมจะถูกซิปมานะคะ เราก็มาแตกซิปไฟล์ก่อน แท็กไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อเราแตกซิปไฟล์แล้วนะคะ เราก็จะทำการติดตั้งนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกไว้ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Smartbiz สิบจุดหก นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ตัวบนสุดนี้นะคะ เลขหนึ่ง Smartbiz สิบจุดหก นะคะ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Setup ดับเบิลคลิกค่ะ กด Next ค่ะ แล้วก็กด Next อีกครั้งหนึ่งนะคะ กด Next ค่ะ แล้วก็กด Install ค่ะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วกด Finish ค่ะ เมื่อกี้เป็นการติดตั้งตัวโปรแกรมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการติดตั้งฐานข้อมูล ส่วนหนึ่งที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้นะคะ ให้เราเลือกแบบที่สาม New Installation with Default Form and Chart of Account ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่เก็บ เราสามารถเลือกได้ในการจัดเก็บฐานข้อมูลบริษัทได้นะคะ ในที่นี้ครูจะเลือกใช้เก็บที่ไดรฟ์ D นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ หน้าต่างนี้แจ้งขึ้นมาว่ามี Directory นี้อยู่แล้ว จะเขียนทับหรือไม่ครูกดทับไปเลยนะคะ เพราะว่าของครูเคยติดตั้งไว้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรม Smartbiz เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงหน้า Desktop ของก็จะมีไอคอนของโปรแกรมขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ ไอคอนที่เราจะใช้งานก็คือ อาร์ ยู Smartbiz Accounting ตัวนี้นะคะ เป็นอันว่าการติดตั้งโปรแกรม Smartbiz เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ